นะแล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดคนบนรัฐนะครับตามไล่ล่าจระเข้นะครับจระเข้ พลาดการติดตามรับชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับตามที่ปรากฏนี้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้ผมมัติกา
มึงสิว่าเป็นกูไอ้นาง โอ้ยเบียร์ ฉัน
ยังว่าฉันยังก็เลย
ตุลาอย่างว่าเป็นฉันตุลาอย่าง
วันนี้ผมปฏิกา โมเมนต์แล้วอยากเป็นเจ้ายาย
อุ้ย บอกเพื่อนสิไม่อยากเป็นไม่ใช่ด้วยนะสู
แล้ว
พีกันตั้งแต่ผัวเพื่อนสิเป็นไปนั่น
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าว
ว่าแล้ววะ
ไปดูพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นค่ะส่งผลทำให้หลังคาสระว่ายน้ำถูกแรงลมพัดปลิวได้รับความเสียหายนะคะในขณะที่กำลังมีการแข่งขันบาสเกตบอลค่ะ ถือว่าบุบอกไปสั่นละ
หลังคาสาวไหน้ำพันปิวขณะที่กำลังแข่งบาส กีฬาหีหมายังวะ
เหล็กได้น้ำ สิทุ่มแล้วน้ำจังไหน
โอ้ ยมันสิสู้จังไหนล่ะหนู
บัตรก็มาบัตรก็มาบาสเกตบอล
มันสิไหมกับสิไหมนะ
แบบซอสเสียง
เอาไว้ แม้ฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
เอาไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของ น้องแมว
โอเค
5 4 3 2ตัวใหญ่เนาะ
อืมใช่ค่ะตัวใหญ่แต่ว่า
เพิ่งอ่านข่าวข้าเจ้าเมาคา
แล้วทำไมมันต้องอื้อของกูด้วยถามหน่อย อยู่ดีๆมันก็